โอ้โห ตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนนะฮะ โอ้โห เหมือนเราจะเจอหีบ แล้วก็เจอหมู่บ้านด้วย แล้วก็ที่สำคัญ เจอพีระมิด ว้าว สวดยวด ไหนลองดูซิว่าในหีบนี้มีอะไร มีไม้ มี pickaxe มีขวาน แล้วก็มี stick เจ๋ว ขุดตรงนี้ไป เราฉลาดเป็นไง เถอะเอ้ย ขุดไอ้แป้นเหยียบตรงเนี้ย ขุด เราก็จะเจอกับ TNT นั่นเอง ตัวการสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด เปิดดูหีบเนี่ย โอ้โห ว้าวว้าวว้าว แอมมอรัล แล้วก็ดินปืน แล้วก็มีกระดูก ใยแมงมุมก็มา อะไรก็มี เอาปุ่มเก็บกลับไป โอเค โอ้โห ตรงนี้พื้นที่เหมาะกับการสร้างบ้านมาก ว้าว โอ้โห มีดอกไม้แร่ด้วย อันนี้บอกเลยว่าเราลงมอดมา จะได้สะดวกต่อการถ่ายคลิป จะมืด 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 เดี๋ยว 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 เจอแกะตัวสุดท้ายพอดี ประหารชีวิตแกะซะก่อน โอเค ก่อนอื่นเลย ครับ โต๊ะคราฟมาก่อนจ้า จากนั้นเราจะคราฟเตียง อ่ะ เตียงนอนคราฟมาเลยจ้า ขอคราฟสีแดงหน่อย อ่ะ โอเค เราจะได้เตียงสีแดงมา จากนั้นก็ปูเตียงนอนเลยจ้า โอเค ผ่านคืนแรกไปแล้ว คืนแรกอันโหดร้าย มันก็จะไม่มีอะไรโหดนี่หว่า ตัดไม้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวต้นไม้มันจะน้อยใจ ตัดมาเลย โอเค เหลือต้นไม้ด้านล่าง นี่ไง ตรงนี้พื้นที่โล่งโจ้งเลย เอาล่ะ เรารู้แหละ นี่แหละ คือที่ปักหลักของเรา โอเค อ่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้ไม้มา ค่อนข้างได้อยู่ เรียบร้อย อนาคตเราอาจจะทำฟาร์มไม้ก็ได้ ใครจะไปอย่างรู้ใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำเสา นี่ เสาบ้าน อ่ะฮะ อ่ะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาบ้าน เราจะสร้างสูงประมาณสัก4บล็อกละกัน สัก4บล็อก อ้าว 1 2 3 โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็จะสร้างต่อไป ประมาณนี้ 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 วางไปอีก วางไปอีก วางไป วางไป แล้วก็วาง เอา ไม้หมด โอ้โห ดีนะไม่เจ็บ โอเค อ่ะ เอาไม้มาแค่นี้ก่อน แถวนี้ไม่มีต้นไม้เลย เอาล่ะ นี่ ขามาเลยจ้ะ โอเค จากนั้นเราก็จะได้ประตูมา3อัน โอเค แปะแปะไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว บ้านของเราก็จะยังไม่เสร็จหรอก ดี เก็บไม้ตรงนี้เยอะๆกระโดดข้ามปุ๊บปั๊บนอน นอน โอเค เรียบร้อย อุ้ย วางผิด วางผิด โอเค ตอนนี้เราได้กระจกมา เราก็จะเอากระจกมาแทนปิกแอคละกัน กระจกแปะไว้ ตรง อุ้ยหู เสียดายกระจกนะเนี่ย อุตส่าห์รอเผาตั้งนาน นี่บ้านเราแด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 น